พร้อมสถานะโสด ไม่สะเทือน จ้างหย่าภรรยา ห้าสิบ ล้าน อนุทิน ชาญวีรกูล อู้ฟู่ทรัพย์สิน สี่พัน ล้าน พร้อมสถานะโสด รวยอู้ฟู่อย่างมาก โดยนายอนุทินชี้แจงต่อปปช.ระบุว่า ไม่มีคู่สมรสมีทรัพย์สินทั้งสิ้น สี่พัน ล้าน สองร้อยสี่สิบแปด ล้าน แปดแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบสอง บาท ทรัพย์สินประกอบไปด้วยพระเครื่อง ยี่สิบสี่ องค์นาฬิกาหรู ยี่สิบสาม เรือนเครื่องเบญจรงค์ สิบเอ็ด ตู้รูปภาพติดฝาผนัง แปด ภาพ แหวนและสร้อยข้อมือรวมมูลค่า สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท อีกทั้งมีเงินฝากและยานพาหนะเช่นรถยนต์หรู เรือยนต์สองลำมูลค่ารวม สามสิบสองจุดห้า ล้าน เครื่องบินสองลำได้แก่ Aircraft ที บี เอ็ม เก้าสามศูนย์ Socket ที เอ็น บี เก้าสามศูนย์ ที เอ็น บี เจ็ดร้อย เอ็น มูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านสองแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาท และเครื่องบิน Cirrus อาร์ ยี่สิบสอง ที มูลค่า ยี่สิบสองล้านหกแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า บาท นอกจากนี้ทรัพย์สินของนายอนุทินส่วนใหญ่เป็นเงินลงทุนสิทธิ์และสัมปทานรวมถึงจ่ายเงิน สามแสน บาท โอนเข้าบัญชีนางศศิธร รับภายในวันที่ ห้า ของทุกเดือน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป พร้อมชำระเงินค่าเบี้ยประกันสุขภาพรายปีของนางศศิธร โดยข้อตกลงทั้งหมดนี้ ให้สิ้นสุดลงเมื่อคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดถึงแก่กรรม หรือคู่สัญญาฝ่ายที่สองสมรสใหม่ หรือมีคู่ครองใหม่ โดยพฤติกรรม อย่างไรก็ตามนายอนุทินยังให้เงินจำนวน ห้า ล้านบาทแก่อดีตภริยาเพื่อช่วยปรับปรุงตกแต่งบ้านประชาชื่น โดยแบ่งจ่าย สาม งวดงวดแรก สอง ล้านบาท ชำระเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง งวดที่สอง จำนวน สอง ล้านบาท ชำระวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และงวดที่ สาม จำนวน หนึ่ง ล้านบาท ชำระวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และให้ห้องชุดบ้านไข่มุกคอนโดมิเนียม เนื้อที่ สองร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตร ต่อ หนองแกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีก ด้วยคุณอนุทินยังไปปลูกบ้านพักร้อนอีก หลังพร้อมสนามกอล์ฟบนเนื้อที่ หกร้อย ไร่ที่เขาใหญ่ บ้านเขาใหญ่เป็นบ้านไม้สีขาว สีน้ำทะเลตั้งอยู่บนเนินเขาอันเป็นจุดสูงสุด มองเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาตกแต่งภายในสไตล์คันทรีของอังกฤษ ผสมวิกตอเรีย พร้อมสนามกอล์ฟ เก้า หลุมเพื่อที่ครอบครัวชาญวีรกูลของเขากับน้องๆ จะได้มาออกรอบตีกอล์ฟด้วยกันเพราะลูกน้องคำนวณค่าใช้จ่าย ในการดูแลสนามกอล์ฟไว้แค่เดือนละ สองแสน ค่าใช้จ่ายในการดูแลบ้านเป็นเดือนละ ห้าแสน สุดท้ายคุณอนุทินตัดสินใจขยายเป็นสนามกอล์ฟ ขนาด สิบแปด หลุม และเปิดเป็นธุรกิจสนามกอล์ฟพร้อมรีสอร์ทในนามแบรนด์โชชันรีสอร์ทคันทรี คลับ